สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามช่องมณีแทรกเตอร์รถไถถูครับ อันนี้แอดเดินทางมาส่งรถภาคใต้นะครับ เดือนนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับผม อ่า ครั้งแรกที่ อำเภอเมืองครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ครั้งที่สอง ก็มาที่ อ่า อำเภอละแมนะครับ ชุมพร ครั้งที่สามมาที่อำเภอ อำเภอสะเวียงสะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ มาส่งรถ Kubota L สามสี่ศูนย์แปด D T นะครับ ให้กับเสี่ย สวนปาล์มนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับ ที่ไว้วางใจให้ร้านดูแลให้ครับ ตอนนี้ แอดเดินทางมาถึง อำเภอท่าฉางนะครับ จังหวัดนคร เออ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผม ก็เดี๋ยวไปชมบรรยากาศส่งมอบรถกันครับผม จากเสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตนะครับ เจ้าของสวนปาล์มนะครับผม บรรยากาศสวนปาล์มสวนยางนะครับ อำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์สุราษฎร์ธานีครับ เป็น อำเภอที่ติดกับ ภูเขานะครับผม ก็บรรยากาศก็จะ สวยๆหน่อยครับ ลูกค้าก็วิ่งบนทางปูนเลยครับผม แต่จริงๆถ้าเกิดวิ่งบนทางปูนให้ปลด โฟร์ wheel drive นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่สงสัยลืมปลดครับ ลืมบอก <laughs> ว่าประหยัดเปลืองดอกจอกครับ บรรยากาศส่งมอบรถไถนะครับ ที่สวน ทุเรียนนะครับ สวนทุเรียนสวนปาล์มนะที่อำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ลูกค้ายังไม่เคยขับรถนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์คือเครื่องตัดหญ้าใหม่นะครับ ของสยามโตโตล่านะครับ อ่า ตอนนี้กำลังทดสอบเกียร์ ฮะ อำเภอเวียงสะครับ จังหวัด สุราษฎร์นะครับ ลูกค้าซื้อมาตัดหญ้าครับ ก็ถือว่าเป็นการลงทุนนะครับ เห็นว่าเป็นการลงทุนที่นะ ถ้าเกิดเราได้รถดีครับ เอาไว้ตัดยวงตัดหญ้าครับ ก็ ราคานี้ดีกว่ารถเก่านอกครับ พอราคา สามสี่อะไรหาง่ายครับ ไม่แพง ลองขับกันนะครับ ให้ชิน ตอนนี้ฝึกดันนะครับผม ก็ถ้าดันกองดินนะครับ เราจะเริ่มจากเสี้ยวอ่ะ แบ่งเป็นทีละเสี้ยวทีละเสี้ยวไปก่อนนะ เพราะรถรถเล็กครับ อ่า ดูหน้าดินครับ เราน่าจะดิ้นนะครับ ถ้าเกิดแบบ อะไรว่ามันหนักเกินนะครับ เราต้องควบคุม control ด้วยนะครับ อ่า ค่อยๆปาดเอาเงี้ยถูกต้องครับ ปิดการขายนะครับผม คุณพี่สวนปาล์มนะครับอำเภอเวียงสะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีขอบพระคุณครับ